ครับสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม Yu-Gi-Oh! Master Duel กันนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิว deck แวมไพร์กันบ้างครับ โดยแวมไพร์ครับผมก็จะเป็นหนึ่งในการ์ดครับผมที่เปิดหาในส่วนของ Booster Pack ของElite Golden Lord นะครับผมเช่นเดียวกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยการจะหาการ์ดครับผมรับประกันเลยว่าคนที่เปิดบล็อกนี้เจอของแน่นอนนะครับแวมไพร์มีจุดดียังไงครับผมจุดดีจุดเด่นของแวมไพร์คือการกลับมาจากสุสานครับผมและเช่นเดียวกันไม่ได้กลับมาฟรีๆนะครับผมกลับมาโดยการ search หาการ์ดครับผมเวทมนต์กับดักครับผม monster นะครับผมที่เกี่ยวกับแวมไพร์ครับซึ่งแน่นอนครับผมว่าเราสามารถจะเลือกได้ครับผมว่าเฮ้ยช่วงนี้เราจะเอาการ์ดใบไหนดีเพื่อมาแก้เกมของเราครับผมรวมถึงการ search หาของให้เหมาะสมกับจังหวะที่ถูกต้องไปด้วยนะครับมาดูกันทำอะไรได้บ้างครับ เมื่อการ์ดใบนี้อัญเชิญแบบพิเศษครับผมเราสามารถจ่าย life point 500ครับ จากนั้นครับผมเอาการ์ดแวมไพร์ monster ครับผมจากใน deck ขึ้นมือนะครับ และเช่นเดียวกันครับผมถ้าเกิดการ์ดใบนี้อยู่ในสุสานเราสามารถเอาการ์ดแวมไพร์ครับผมนะจากในมือหรือหงายหน้าในสนามก็ได้ครับผมเอาลงสุสานและอัญเชิญการ์ดใบนี้จากสุสานเข้ามาในสนามแบบพิเศษนะครับและถ้าเกิดการ์ดใบนี้เข้ามาด้วยความสามารถนี้และเมื่อออกจากสนามเมื่อไหร่ให้รีมูฟการ์ดใบนี้ทิ้งทันทีนะครับ ใบถัดมาครับผมเมื่อการ์ดใบนี้อัญเชิญแบบพิเศษครับผมเราทำการจ่าย point 500ครับผมจากนั้นเอาการ์ดแวมไพร์เวทมนต์กับดักครับผมจากใน deck เอาขึ้นมือนะครับผมและเช่นเดียวกันถ้าเกิดการ์ดใบนี้อยู่ในสุสานเราสามารถเอาการ์ดแวมไพร์ครับผมจากในมือหรือที่หงายหน้าในสนามผมเอาลงสุสานอัญเชิญการ์ดใบนี้จากสุสานเข้ามาในสนามแบบพิเศษถ้าเกิดการ์ดใบนี้เข้ามาด้วยความสามารถนี้และออกจากสนามเมื่อไหร่ให้รีมูฟการ์ดใบนี้ทิ้งทันทีนะครับ ถัดมาครับผม เมื่อการ์ดใบนี้อัญเชิญแบบปกติหรืออัญเชิญแบบพิเศษก็ตามเราสามารถจ่าย point 1,000 จากนั้นเลือกเป้าหมายการ์ดแวมไพร์ครับผมที่อยู่ในสุสานที่ไม่ใช่การ์ดใบนี้อัญเชิญเข้ามาในสนามแบบพิเศษครับผมแต่ว่าการ์ดที่อัญเชิญใบนั้นจะไม่สามารถสั่งโจมตีได้นะครับ และเช่นเดียวกันครับผมถ้าเกิดการ์ดใบนี้ครับผมทำลายนะครับผม monster ฝ่ายตรงข้ามครับผมจากการต่อสู้เราสามารถหลังจากจบ battle phase เนี่ยเราสามารถจะเอา monster ตัวนั้นเข้ามาอยู่ใน field ของเราได้ทันทีนะครับเอาง่ายก็คือมีความสามารถในการขโมย monster ฝ่ายตรงข้ามไม่พอนะครับผมยังมีความสามารถในการขุดครับผมแต่ก็ต้องเสียกับการจ่าย life point มานะครับ ใน1 turn ครับผมทำการจ่าย life point 1,000 จากนั้นเลือกเป้าหมายการ์ด monster ฝ่ายตรงข้าม1ใบและ monster แวมไพร์ของเราครับผมทำการสลับครับผมนะสลับการควบคุมนะครับก็คืออาจจะขโมย monster ดีๆฝ่ายตรงข้ามมาใช้งานได้เลยนะครับเผลอๆอาจจะควบคุม key การ์ดฝ่ายตรงข้ามก็ยังได้เช่นเดียวกันถัดมานะครับผมนะ ถ้าเกิดการ์ดใบนี้ครับผมทำลาย monster ฝ่ายตรงข้ามจากการต่อสู้ได้เราสามารถควบคุม monster ฝ่ายตรงข้ามครับผมมาอยู่ใน field ของเราหลังจากจบ battle phase นะครับก็มีความสามารถคล้ายๆกันนะก็คือตีเขาตายแล้วก็ search ได้ครับ ถัดมาครับผม Elite Dragon Lord ไอ้ Golden Lord นะครับผมนะสามารถทิ้งการ์ดใบนี้ครับผมกับเวทมนต์กับดักในมือนะครับผมจากนั้นเลือกเป้าหมายการ์ดในสนาม1ใบเอาลงสุสานนะครับและเช่นเดียวกันถ้าเกิดการ์ดใบนี้อยู่ในสุสานเราสามารถเอาการ์ดเวทมนต์กับดักครับผมที่ควบคุมอยู่ลงสุสานและเอาการ์ดใบนี้กลับขึ้นมือนะครับผมจากนั้นทำการ อัญเชิญ monster เผ่าซอมบี้ครับผมแบบพิเศษลงมาในสนามครับผมพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 1,000 นะครับผมและตอนจบ turn นะครับจนกว่าจะจบ turn ฝ่ายตรงข้ามการ์ดใบนี้จะไม่ถูกทำลายด้วยผลของเอฟเฟกต์ฝ่ายตรงข้ามนะครับซึ่งแน่นอนครับผมว่าการ์ดใบนี้เนี่ยเอามาต่อ combo ได้หลายหลายเลยนะถ้าเกิดเอาใบนี้ขึ้นมือนะครับผมและอัญเชิญแวมไพร์ใบนี้เข้ามาปุ๊บลงแบบพิเศษจ่าย life point 1,000 ขุดการ์ดครับผมนะในสนามครับผมในสุสานเข้ามาได้อีกครับผมและเกิดใบนี้เข้ามาปุ๊บเราก็เอาการ์ดเวทมนต์ขึ้นมือ1ใบแน่นอนว่าเวทมนต์บนมืออยู่กับในส่วนของ Golden Lord ของเราจะเกิดอะไรขึ้นครับสามารถวน combo ต่อได้ทันทีเลยนะ ก็เรียกว่าค่อนข้างจะถือว่าโหดเอาเรื่องเลยนะครับ นะ ก็ประมาณนี้ครับผมแต่อย่าลืมนะเอฟเฟกต์ใช้ได้แค่ turn ละครั้งนะไปต่อ turn หน้านะครับนะพูดง่ายๆก็คือเราสามารถเคลียร์ monster ครับผมและใบนี้ลงมาปุ๊บพลังโจมตี 3,200 นะโอเคน้อยกว่านิดนึงนะครับผมน้อยกว่านี่มัน 3,500 นะถ้าลงมาแต่นี่ 3,200 แต่ถ้าเกิดตี monster ฝ่ายตรงข้ามตายปุ๊บ ขโมย monster ฝ่ายตรงข้ามมาต่อด้วยนะครับผมก็เรียกว่าคุ้มมากเลยนะเช่นเดียวกันครับผมใบนี้ก็ลงมาปุ๊บเนี่ยพลังตีปุ๊บก็ขโมยได้เช่นเดียวกันนะครับ ถัดมาแล้วครับผมเป็นการเวทมนต์ของแวมไพร์ครับผมเลือกเอฟเฟกต์ได้1อย่างเท่านั้นนะครับผมเลือกเป้าหมาย monster ที่หงายหน้าของเราของเรา1ใบจากนั้นเอาการ์ดแวมไพร์ครับผมที่อยู่ใน deck ลงสุสานนะครับผมและ monster ที่เราเลือกจะเปลี่ยนเลเวลครับผมเท่ากับ monster ที่เราลงนะครับ monster แวมไพร์ของเราในสุสาน1ใบกับ monster 1ใบครับผมที่เราควบคุมอยู่นะครับเอาลงสุสานจากนั้นอัญเชิญ monster ใบนั้นแวมไพร์ที่เราเลือกขึ้นมานะครับก็ถือว่าเอาเป็นการขุดกันละกันแน่นอนว่าการขุดลงส่วนนี้เนี่ยมันก็เป็นการอัญเชิญแบบพิเศษครับผมเราก็จะได้รับเอฟเฟกต์ผลตรงส่วนนั้นไปด้วยนะครับ ช่วง main phase 1ครับผมนำการ์ดครับผมจาก extra deck ครับผมนะทำการรีมูฟครับผมเลือกเอา3ใบหรือ6ใบครับผมจากนั้นทำการจั่วการ์ดครับผมเท่ากับการ์ดจำนวนที่เรารีมูฟไปถ้าทุกๆที่รีมูฟ3ใบนะครับพูดง่ายก็คือรีมูฟ6ใบเราก็ใช้ extra deck ครับผมนะเราก็จั่วมา2ใบนะครับ ถัดมานะครับผมใน1 turn 1ครั้งเราสามารถจ่าย point 500ครับผมจากนั้นเนี่ยเราสามารถอัญเชิญ normal summon vampire ครับผมได้มากกว่าปกติ1ครั้งนะครับ เช่นเดียวกันและเช่นเดียวกันครับผมทุกครั้งที่แวมไพร์ของเราสร้างความเสียหายให้กับฝ่ายตรงข้ามครับผมจากการต่อสู้เราจะได้รับในส่วนของ life point เพิ่มขึ้นเท่ากับ damage ที่เราสร้างไปนะครับ ปราสาททองคำนะครับผมนะไม่สามารถสั่งโจมตีผู้เล่นได้ไม่สามารถสั่งโจมตีได้ครับผมนอกจากเผ่าซอมบี้เท่านั้นซึ่งแน่นอนเราก็ซอมบี้ทั้ง deck อยู่แล้วครับนะเราสามารถจ่าย point 800 เอา elite ครับผม monster หรือ Golden Land ครับผมตรงส่วนนี้เนี่ย เอาเวทมนต์กับดักครับผมจาก deck ขึ้นมือนะครับการ์ดใบนี้ลงสุสานสามารถเอาการ์ด elite ครับผมหรือการ์ด Golden Land เวทมนต์กับดักครับผมจากใน deck ลงสุสานเช่นเดียวกันนะครับ ระเบิดน้ำครับผมทุกครั้งที่มีการ summon ล้าง field ครับ ทำการอัญเชิญครับผมแวมไพร์ครับผมจากใน deck ครับผมเข้ามาตอนจบ turn จะถูกทำลายทิ้งแน่นอนครับผมว่าเราก็สามารถเอามาต่อ combo ได้หลากหลายเลยนะเลือกเอาได้เลยครับ เช่นเดียวกันนะครับผมตรงส่วนนี้ ทำการอัญเชิญ monster ซอมบี้ครับผมจากใน deck ครับผมนะและเช่นเดียวกันถ้าเกิดเราไม่ควบคุม Elite Monster เราต้องอัญเชิญเฉพาะ Elite Monster เท่านั้นพูดง่ายก็คือถ้าเกิดเรามีการ์ด Golden Lord อยู่ในสนามนะครับผมเราเปิดการ์ดใบนี้ปุ๊บผมสามารถจะอัญเชิญแวมไพร์ตัวไหนก็ได้ครับผมตรงส่วนนี้เอามาเล่นต่อ combo ได้ครับทำให้ใบนี้รู้สึกว่าด้อยค่าลงไปทันทีนะแถมจบ turn ระเบิดที่หากนะพูดง่ายคือถ้าเกิดควบคุม Dragon Lord ในใบนี้มาปุ๊บ search มาจ่าย point 1,000 ดึง monster ขึ้นมือ search เวทมนต์ต่อก็เรียกว่างานนี้ต่อ combo สนุกเลยครับและอย่างที่ทราบกันดีใบนี้มัน search หาได้นะจ๊ะ ถัดมาครับผมหากมีการใช้การ์ดเวทมนต์กับดักหรือ effect monster ทำงานขึ้นมาและเราควบคุมการ์ดแวมไพร์ครับผมให้ความสามารถนั้นไร้ผลนะครับผมและทำลายการ์ดใบนั้นทิ้งซะและถ้าเกิดการ์ดที่เราทำลายเป็นการ์ด monster เราจะได้ life point เพิ่มขึ้นครับผมเท่ากับพลังโจมตีดั้งเดิมของการ์ดใบนั้นครับแน่นอนว่าเราก็ใช้การ์ดใบนี้แหละ search กับดักขึ้นมานะครับผมก็เรียกว่าต่อ combo ได้นะครับ skill Drain นะครับผมนะจ่าย point 1,000นะครับผมการ์ด monster ในสนามจะไม่มีเอฟเฟกต์ครับผมก็เอามาต่อในส่วนของ combo การ์ดทั่วไปนะครับหลักๆอัญเชิญครับผม monster ตัวหนึ่งครับผมนะเป็น normal monster เผ่าซอมบี้นะครับหลักๆเลยอันนี้ก็เป็นเวทมนต์กับดักครับผมถ้าเป็นใบนี้ครับผมถ้าหากเราควบคุมในส่วนของ Elite Golden Lord ด้วยนะครับผมก็สามารถรีมูฟการ์ดในสุสานฝ่ายตรงข้ามได้ ส่วนใบนี้นะครับผมนะก็เช่นเดียวกันนะครับผมก็ทำการ หากเราควบคุมครับผม Elite Golden Lord อยู่นะสามารถทำลายการ์ด1ใบที่หงายหน้าได้นะครับและเช่นเดียวกันทั้ง2ใบนี้ครับผมถ้าการ์ดใบนี้ครับผมอยู่ในสุสานเราสามารถจะทำการรีมูฟครับผมเพื่อเอาการ์ดไว้บนกับดักครับผมในส่วนของ Elite ครับผมขึ้นมือได้นะครับเอามาเซตได้นะครับใบนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับผมอันนี้ก็ใช้ในส่วนของ Golden Land นะครับนะก็ search 2ใบนี้ขึ้นมือนะครับส่วน2ใบนี้เข้าเซตนะครับผมส่วนใบนี้ก็จะทำการเซต2ใบนี้เข้ามานะครับโอเคก็หลักๆก็จะประมาณนี้ครับส่วน Extra Deck หลักๆก็คงไม่ค่อยได้ใช้อะไรมากมายนะก็ส่วนใหญ่ก็ใช้ในส่วนของ Crimson Knight นะครับผมนะหรือจะเป็นในส่วนของแวมไพร์ตัวนี้ก็ได้เช่นเดียวกันซึ่งแน่นอนครับผมว่าถ้าเกิดเราจะหา Extra Deck ดีๆนะครับผมก็แนะนำเป็น Exit Rank 5นะครับผมนะหรือไม่ก็ Rank 10 ไปเลยนะครับผมซึ่งแน่นอนว่า Rank 10 นี่ก็คงเป็นซุดแน่นอนนะ2ใบนี้ก็ลงมาปุ๊บนี่ก็ไม่ใช่เรื่องยากอะไรเลยนะครับผมนะในส่วนของ Exit เข้ามานะครับถือว่าโอเค มาดู replay กันนิดนึงดีกว่าครับผมว่า deck นี้จะเล่นยังไงนะครับ มือขึ้นอย่างนี้นะครับเล่นยังไงมาดูกัน ฝ่ายตรงข้ามครับผมทำการจั่ว2 ฝ่าย formation นะครับผมโอเคนะครับ ลงมาโอเคทำการอัญเชิญ Exit Zodiac นะครับ Zodiac นี่มันดีจริงๆนะ <laughs> ต่อครับผม Zodiac ต่ออีกทีนะครับ โอเคครับผมทีม Zodiac ก็จะประมาณนี้นะ ทำการอัญเชิญ Exit รัวๆนะครับ มาแล้วครับผมตัวหลัก ปึ๊บหมอบการ์ด2ใบผ่านนะครับผมเข้า turn เราครับผมจั่วการ์ดมานะครับแน่นอนผมเริ่มต้นที่การ์ดจั่วก่อนนะครับ ทำการ move การ์ด6ใบนะครับผมเลือกการ์ด key หลักของเราขึ้นมือครับผมถ้าเราได้ปราสาททองคำมันก็เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับ ซึ่งไม่เจอครับผมรอบนี้นะครับไม่เจอไม่เป็นไรเอากับดักเคาน์เตอร์ขึ้นมือนะครับผมเก็บไว้นะครับแน่นอนทิ้งครับผม2ใบทำลายทิ้งนะครับ โอเคครับผมจากนั้นคว่ำการ์ดให้เรียบร้อยนะครับผม หมอบการ์ดระเบิดน้ำ ดึงขึ้นมือครับ แล้วก็แน่นอนครับผมอัญเชิญลงสนาม โดยอุปกรณ์ดีดตัวนะครับดีดกลับขึ้นมือครับผมลงแวมไพร์ใหม่หมอบการ์ดเคาน์เตอร์ครับหวดดื้อๆครับ จบ turn นะครับผม แปะไว้นะครับ ลงมาครับผมเป็นการจั่วต่อนะครับผมเคาน์เตอร์ไม่ให้จั่วนะครับเล่นแบบมือน้อยๆเลยดีแล้ว ลงมานะครับผมระเบิดน้ำครับ ฝ่ายตรงข้ามมี monster reborn ครับผมนะชิซโซเซนะครับผมเรียกลงมาต่อนะครับแปะเข้ามานะครับ แล้วก็ต่อได้ครับผมในส่วนของ combo โซดิแอคต่ออีกรอบนึงนะครับ โอเคนะครับผม พี่ลิงเราสามารถสั่งโจมตีเข้าผู้เล่นได้โดยตรงได้นะครับผมนะความสามารถของการ์ดใบนี้นะครับก็คือตีเข้าผู้เล่นได้โดยตรงได้เลยนะครับ พลังโจมตีก็เท่ากับตัว material แหละครับหลักๆเลยครับ มาครับผมสุดนะครับ เข้า turn ครับผมจั่วการ์ดนะครับ ทำการครับผมทิ้งการ์ดแวมไพร์ครับผม เอาเข้ามาในสนามทำการ search การ์ดเวทมนต์ครับผมจ่าย life point 500เอาการ์ดเวทมนต์ขึ้นมือนะครับแน่นอนครับผมต่อเลยครับ สุดครับผมเคลียร์สุดก่อนเลยนะครับ แวมไพร์ครับผมทิ้งการ์ด monster ครับผม รีมูฟการ์ดนะผมในสนามครับมีการ์ดเซตครับ แปะ แล้วก็ดึงการ์ดนะครับผม เข้ามาในสนาม search การ์ดครับผมจ่าย life point 500 search monster ขึ้นมือนะครับ เอาการ์ดขึ้นมือนะครับ ปึ๊บ ลงไปนะครับผม หวดไปเลยครับ จบ turn นะครับผมเอาการ์ดคว่ำเซตไว้นะครับ ทีนี้เราก็มีทั้งการ์ดในมือครับผมสามารถจะเคลียร์ฝ่ายหนามฝ่ายตรงข้ามได้ด้วยครับผมและยังมีการ์ดในสุสานครับผมสามารถจะเรียกขึ้นมาได้เช่นเดียวกันนะครับ พูดง่ายก็คือเราจะไม่แบ่งภาระให้กับตัวของอีลิกมากเกินไปนะครับผมนะเราก็จะมีในส่วนของแวมไพร์เขาเอาไปสู้ได้ด้วยรวมถึงความสามารถในการ search หาครับผมรวมถึงเคาน์เตอร์นะครับเอามาพร้อมกัน ก็เป็นการขยายรูปแบบครับผมทำให้ deck เราบุกได้หนักขึ้นกว่าเดิม แล้วก็เพิ่มในส่วนของการเคาน์เตอร์ครับผมกับการ search เข้าไปอีกทีด้วยนะครับ อันนี้ตีทะลุนะครับผมโคตรเจ็บเลยขอบอก จั่วการ์ดนะครับเป็นเวทมนต์นะครับผมถ้าเป็นเวทมนต์ก็ต่อเลยครับเคลียร์ข้างหลังก่อน พระเจ้าหายไปละ แน่นอนครับผมเคลียร์ผังหลังเอาขึ้นมือนะครับผมและก็ลงต่อ แน่นอนครับผมรีมูฟการ์ดครับผมและก็หมอบกับดักไว้และหวดครับ หวดซ้ำอีกทีหนึ่งครับผม เอาการ์ดมาครับผมขโมยมาเป็น material นะครับ ดึงการ์ดครับผมมาหมอบไว้นะครับ ฝ่ายตรงข้ามก็เล่นอะไรไม่ได้ครับตามนี้เลยนะครับ มาดูกันต่ออีกรอบนะครับ เป็น Dark Contact นะครับ ฟิวชั่นครับดีๆนะครับ ลงมาเซตให้เรียบร้อยนะครับ จั่วการ์ดนะครับผม ลงไปหมอบครับผมเซตนะครับผมนำการ์ดครับผมจาก deck ลงสุสานจากนั้นดึงการ์ดครับผมออกมาจ่าย point ครับ เข้ามาแบบพิเศษครับผมจ่าย point 500ดึงการ์ดครับผมฝ่ายตรงข้ามไม่ยอมให้เรา search ครับ ไม่ได้ search นะครับไม่เป็นไร เอาใหม่มีหมาอีกหนึ่งใบครับในสุสานเอาหมาใหม่ครับ ลงมานะครับผม search การ์ดเวทมนต์ครับ search กลับ หมอบครับผม เอาสุสานครับผมดึงขึ้นมือนะครับและแน่นอนครับผมลงแบบพิเศษอีกหนึ่งทีครับ ก็มีทั้งการ์ดเคาน์เตอร์ในสนามครับผมกับ monster ที่เอามาหวดเล่นอีกทีนะครับ Move ครับผมเซตต่อนะครับ แน่นอนครับผมการที่เรามี Elite อยู่ในนี้ปุ๊บเราก็สามารถจะต่อ combo ได้นะแต่ในสารตอนนี้ผมไม่มี monster เหลือเลยก็เลยไม่รู้จะดึงใครมานะครับ หมาก็เกี้ยง <laughs> ฝ่ายตรงข้ามก็ยอมแพ้ไปนะครับถ้าจะดึงอาจจะดึงหมามานะครับผมเอามาเซตในสนามเพื่อให้หมาเนี่ย search การ์ดกับดักครับผมจากใน deck ครับผมที่เป็นสายกับดักเขา อ่ะมาดูกันอีกรอบนะครับ มือขึ้นแบบนี้ครับผมต้องยอมรับว่าค่อนข้างจะมือเน่านะเพราะว่าการ์ดค่อนข้างจะออกมาลำบากครับผมเพราะว่าการ์ดเวทมนต์ไม่ขึ้นนะครับผมนะแต่ยังดีครับผม Golden Lord ขึ้นนะยังสามารถต่อ combo ได้ครับแต่น่าเสียดายการ์ดที่ขึ้นมาเป็นสายของแวมไพร์นะ ฝั่งนู้นครับผมก็ทำการอัญเชิญลิงก์กันมาเดี๋ยวค่อยๆสรุปทีเดียวก็แล้วกันนะครับ มาดูบอร์ดของฝ่ายตรงข้ามนะครับผมผลรวมกันนะครับตอนนี้เขาก็อัญเชิญทำการอัญเชิญ summon link summon อีกรอบนึงครับ ความสามารถของการ์ดใบนี้นะครับผมนะก็คือใช้ monster 2ตัวนะครับผมที่ชื่อต่างกันนะครับผมนะ แล้วก็เมื่อใดก็ตามถ้าผมที่มีการใช้เอฟเฟกต์การ์ดใบอื่นครับผม activate ขึ้นมาปุ๊บเราสามารถเอา artifact ในมือนะครับผมหรือจากใน deck ครับผมเวทมนต์กับดักนะครับผมลงไปและทำลายการ์ดใบนั้นทิ้งซะนะครับผมก็ถือว่าเป็นหนึ่งใบที่ค่อนข้างจะโหดนะครับ เป็นการใช้เคาน์เตอร์ไม่พอยังสามารถถมสุสานได้ต่างหากนะ เราก็เอาลงสุสานครับผมฝ่ายตรงข้ามเปิดเคาน์เตอร์ครับผมเวทมนต์กับดัก effect monster ไร้ผลนะครับตรงส่วนนี้ทำให้เอฟเฟกต์ของ Golden Lord เราใช้ไม่ได้ครับ ลงไปนะครับผม ใช้เอฟเฟกต์ผมจ่าย800นะครับผมนะ ใช้เอฟเฟกต์ครับผมเขาก็ทำการเซตการ์ดครับผมนะเอาการ์ด artifact ครับผมจากในมือหรือจากใน deck ครับผมนะเอามาทำการเซตใช่ไหม โอเคนะครับ เนี่ยปุ๊บ อ๋อเอารีมูฟไปโอเคนะครับผมปุ๊บเอามาเซตเห็นไหมartifact มาเซตไว้นะครับเฉยๆนะ search หาของหลักๆเลยครับเป็นตัว search จ่าย800นะครับผมนะเอาขึ้นมือนะครับผมหมอบการ์ดครับผม Golden Lord ครับผมเอามาถมทิ้งนะครับผมลงขึ้นมือนะครับผมจากนั้นลง monster ไปครับผมไม่ลง Golden Lord เก็บไว้ครับหวดไปเนื่องจากว่าเป็นในส่วนของแวมไพร์ครับผมผมก็สามารถที่จะใช้กับดักได้ครับผมและขโมย monster ฝ่ายตรงข้ามมาใช้งานได้อีกต่างหากครับ เนื่องจากตอนนี้ผมยังไม่มี Elite อยู่นะครับผมดังนั้นการ์ดใบนี้จะ search ได้แค่เพราะ Elite เท่านั้นนะครับไอ้ Golden Lord ใช่ Golden Lord นะครับ ตอนนี้ก็เหลือกับดักอยู่นะครับ เรามีกับดักเคาน์เตอร์กับกับดักเรียกนะครับ ลงมาครับ ดึงการ์ดกลับเข้า deck ไปทำการอัญเชิญ ลิงก์ลงมาอีกทีหนึ่งครับ หมอบการ์ดให้เรียบร้อยนะครับผมทำการ activate ครับผมดึงการ์ดนะครับผมในส่วนของ Elite ขึ้นมานะครับฝ่ายตรงข้ามจะถมการ์ดไม่ให้ครับผมแต่จะเซตอะไรไร้สาระเคาน์เตอร์ทิ้งเลยครับ แถมได้ life point มาด้วยนะครับผมนะเอามาครับผมกดได้เลยครับลงมาเรียบร้อยนะครับ ขอเธอครับผมจั่วการ์ดครับ ยังไม่จั่วก็ยอมไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็แน่นอนนะใบนี้8โลก็จ่าย800มาแล้วก็ search ขึ้นมือแล้วเคลียร์แผงหลังลงก็ ลงได้ต่ออีกนะครับผมค่อนข้างจะโหดแล้วก็ดึงขึ้นมือลงแวมไพร์ลงแบบพิเศษจ่าย life point ดึงขึ้นมาอีกทีครับผม search มาเรียบร้อยนะครับ ลงมาครับผมเป็นแท็บติ๊กนะครับ เซตการ์ดหมอบๆครับ จั่วการ์ดนะครับผม ฮะ แน่นอนครับผมเคลียร์ข้างหลังให้เรียบร้อยลง search เสร็จปุ๊บหมอบคว่ำ ดึงการ์ด แม็กซี่ครับ ลงมาหวดเลยครับ กับดงกับดักมาเพียบเลยครับผมแท็บติ๊ก ถมสุสานเปิดครับผมหมอบการ์ดครับผม หวดไปเต็มๆ1หมัดนะครับ หมอบการ์ดไว้ครับ ถมอีกครับผมอีกขั้นหนึ่ง ลงมาชุบชีวิตครับ เนี่ยผมสามารถใช้การ์ดใบนี้ครับผมดึงนะครับผมเราจะดึงอะไรก็ได้นะเพราะตอนนี้เรามีแวมไพร์อยู่มีGolden Land อยู่แล้วนะครับไอ้ Golden Lord นะครับทีนี้เราก็ทำการดึงการ์ด search การ์ดครับผมจะเอาแวมไพร์ตัวไหนก็ได้นะ search มาครับผม search หมานะครับผมแน่นอนการที่หมาอัญเชิญแบบพิเศษจ่าย life point 500ดึงการ์ดเวทมนต์ขึ้นมือนะครับมีกับดักอยู่ในสนามด้วยนะครับตรงส่วนนี้อ้อไม่ใช่อันนี้มันไอ้นี่ว่าการ์ด search จำผิดไปไม่เป็นไรกับดักอยู่บนมือละไม่เป็นไรนะครับ มาต่อกันอีกทีนะครับ ถมสุสานให้เรียบร้อยหมอบให้เรียบร้อยครับ ฝ่ายตรงข้ามมาทำลายทิ้งนะครับ อัญเชิญแบบพิเศษครับเข้ามาจ่าย life point นะครับผม1,000ครับผมดึงหมาเข้ามาครับ Negate effect ครับผม อัญเชิญ monster แบบพิเศษแล้วก็ negate effect ครับทำให้จ่าย 1,000 ฟรีนะครับ กับดักความหน้ามาอีกรอบหนึ่งครับ ดึงครับผมเอาหมาเข้ามาครับ จ่าย life point 500ครับผมเอาการ์ดขึ้นมือเอาเคาน์เตอร์ครับ ทำการบูชายัญครับผมลงไปครับ ฮะทำลายทิ้งครับผมตรงส่วนนี้นะเอาแวมไพร์ครับผมเข้ามาอีกทีนึงแล้วกันแปะนะครับ search การ์ด monster ครับผมขึ้นมือนะครับ ลงไปครับผมจ่าย point 500ครับผมอันนี้ผมลืมไปนะว่าใบนี้ถ้าเกิดลงมาแล้วใช้เอฟเฟกเนี่ยนะครับผมมันจะส่งผลทำให้ turn นี้เราตีได้แต่ตัวนี้ตัวเดียวและพอตัวนี้มันตายขึ้นมาปุ๊บก็จบครับผมทำให้ turn นี้ผมตีไม่ได้และจากนั้นผมเอาใบนี้ออกเลยครับ เพราะมันอัญเชิญได้แต่ปกตินะถ้ามันอัญเชิญแบบพิเศษได้แล้วดึงมาอันนี้โอเคน่าสนใจ ดึงจาก deck ด้วยแหละนะอันนี้มันดึงจากสุสานนะครับพวกนั้น แท็บติ๊กมาอีกแล้วนะครับ monster ในสุสานเราค่อนข้างจะใช้เปลืองเหมือนกันนะตรงส่วนนี้ มีทำลายครับผมมีเคาน์เตอร์ครับผมเขามีทำลายเรามีเคาน์เตอร์นะครับ ทำลายครับผม ดึงการ์ดนะครับผมอัญเชิญ monster เข้ามาในสนามนะครับ และแน่นอนครับผมทำลายทิ้งครับ Resolve กันไป resolve กันมานะครับดึงการ์ดมาต่ออีกทีนะครับ เอา turn ครับผมจั่วการ์ดนะครับ ลงบูชยันครับผม จ่ายไปพอย500ครับผมทำการ take monster สลับ monster นะครับ monster เข้ากับ monster เราสลับกันนะครับ เรียบร้อยครับผมขโมยมอนละหวดนะครับ หวดซ้ำอีกทีหนึ่งครับ หวดอีกหนึ่งทีครับ หมอบการ์ดครับ ส่งมอนนะครับ รีมูฟการ์ดหวดซ้ำครับ เต็มสนาม อ่ะก็ประมาณนี้ครับผมในส่วนของธีมของ